มีคำถามเข้ามาว่าตรวจเจอว่าเป็นโรคไตระยะที่หนึ่งหรือว่าค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องดูแลอย่างไรค่ะ คำตอบก็คือสำหรับท่านนะคะอื่นๆด้วยเนาะที่ตรวจเจอว่าไตเริ่มเสื่อมอาจจะอยู่ระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ ก็ตามนะคะที่ จี เอฟ อาร์ เนี่ยอยู่ในช่วง สี่สิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ ค่ะจะเป็นระยะที่เราจะต้องปรับพฤติกรรมการทานอาหารนะจะไม่เข้มงวดเหมือนกับไตระยะ สาม บี ระยะสี่ระยะห้าค่ะข้อแรกที่เราควรดูแลเลยนั่นก็คือการดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดให้เพียงพอค่ะอย่างน้อยวันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตรต่อวันค่ะเราอาจจะมีแก้วหรือว่ามีขวดนะคะพกติดตัวไว้เพื่อที่เราจะได้ดูนะคะว่าปริมาณน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยครบถ้วนตามที่เราต้องการดื่มต่อวันแล้วหรือยังเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเทใส่แก้วแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าปริมาณนั้นเนี่ยเพียงพอแล้วหรือยังนะคะอาจจะทำให้ไตของเรานั้นเสื่อมไปเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเลือกดื่มน้ำเปล่านะคะน้ำสะอาดเนาะน้ำแร่ก็ได้น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้หรือว่าน้ำเย็นก็ได้เช่นเดียวกันขอให้เป็นน้ำสะอาดหลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มชากาแฟที่มีรสมีสีนะคะยิ่งพวกหวานๆเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายิ่งดื่มเข้าไปก็จะทำให้เลือดข้นเลือดหนืดเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีไตก็ยิ่งเสื่อมไปอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือเลือกดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าปวดปัสสาวะก็ไปปัสสาวะเลยไม่กลั้นปัสสาวะไว้นะคะถัดไปก็คือการดูแลควบคุมอาหารนะคะเลือกทานเป็นอาหารธรรมชาติอาหารที่ปรุงรสให้น้อยนะคะอาหารธรรมชาติก็คืออาหารที่เราสามารถมองออกว่าอ่ะเมนูนี้ทำมาจากอะไรบ้างใส่เนื้อปลาใส่เนื้อไก่หรือว่าใส่เนื้อกุ้งเข้าไปหรือว่าใส่เนื้อหมูเข้าไปอ่ะเราก็เลือกทานเมนูที่เราสามารถมองออกใส่ผักอะไรไปบ้างแบบนี้นะคะก็คือเลือกทานเมนูเหล่านี้แล้วก็ปรุงรสให้น้อยนะคะหลีกเลี่ยงการใส่พวกผงชูรสเหล่านี้ก็จะช่วยลดโซเดียมได้ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทานอาหารธรรมชาติแล้วก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมแต่ระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ นะคะปริมาณการทานยังทานพออิ่มมื้อต่อมื้อได้เลยยังไม่ต้องจำกัดปริมาณการทานเหมือนแต่ระยะ สาม บี ระยะสี่ระยะที่ห้าค่ะแล้วก็ทานพออิ่มมื้อต่อมื้อได้เลยเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูปอาหารหมักดองอาหารกระป๋องอาหารที่มีโซเดียมสูงๆเหล่านี้เราควรหลีกเลี่ยงไปเลือกทานอาหารธรรมชาติในปริมาณที่พอดีนะคะก็จะช่วยดูแลไตของเราได้ไม่แบบว่าคุมอาหารเข้มงวดมากๆอันนั้นก็ไม่กล้าทานอันนี้ก็ไม่กล้าทานปรับพฤติกรรมเลยนะคะเพราะยิ่งเราทำแบบนี้เรายิ่งอดอาหารมากเท่าไหร่ไตยิ่งทำงานหนักมากเท่านั้นนะคะอย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวลดลงมากเกินไปนะคะเราควรดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก็คือผู้ชายใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยผู้หญิงใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยห้าคำนวณออกมาได้เท่าไหร่บวกลบสองกิโลกรัมนั่นคือค่าน้ำหนักตัวที่เหมาะสมที่เราควรดูแลถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวมันลดลงไปมากๆเกิดการสลายตัวกล้ามเนื้อเยอะก็ทำให้ไตทำงานหนักนะคะฉะนั้นแล้วก็ดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะและถ้าเกิดว่าท่านใดมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะก็ดูแลโรคประจำตัวเราเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าเกิดท่านใดมีทานยาคุณหมอสั่งยาให้ทานก็ทานยาตามคุณหมอสั่งแล้วก็ปรับพฤติกรรมการทานอาหารเพื่อลดการทานยาลง ในอนาคตนะคะ และก็ถ้าเกิดท่านใดที่มีความเครียดความวิตกกังวลเยอะก็ปรับผ่อนคลายความเครียดด้วย ยิ่งเครียดมากเท่าไหร่ความดันสูงมากเท่าไหร่ไตทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ไปหาเวลาออกกำลังกายพักผ่อนรีแลกซ์บ้างนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และก็ออกกำลังกายบ้างนะคะ ออกเบาๆสัปดาห์ละสามวันห้าวันครั้งหนึ่งประมาณสักสามสิบนาทีก็จะดีกับผู้ป่วยไตนะคะ ในไตในระยะต้นๆนะเราไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราปรับพฤติกรรมเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่าไตดีขึ้นได้ อย่างเคสเมื่อวานนะคะไตระยะ สาม บี ค่ะ ก็ปรับพฤติกรรมการทานอาหาร แต่อันนั้นคือต้องคำนวณควบคุมปริมาณการทานนะคะ ก็เขาสามารถที่จะค่าไตดีขึ้นมาเป็นระยะสองได้เนาะระยะ สาม บี ยังขึ้นมาระยะสองได้ แต่สำหรับคุณนะคะที่เป็นระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ จี เอฟ อาร์ ยังเยอะอยู่ ปรับพฤติกรรมเหล่านี้นะคะทำให้ค่าไตของเรานั้นดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมีคนทำได้ตัวคุณเองก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะและถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะและถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ